มาแล้วมาแล้ว อาจารย์กุ้ง Lobster สอนวาดภาพ วันนี้จะมาสอนวาดภาพหน้าพระด้านข้าง ไม่สวมมงกุฎมาลุยกันเลยมา ครับก็เริ่มต้นที่หน้าผากลากมาถึงจมูกครับผม ครับ ต่อไปก็วาดปากบน ต่อไปก็วาดปากล่าง ครับแต่งให้สวยงามมาวาดคางครับใส่หนวด หนวดเขาก็จะมีจังหวะที่สวยงามในงานศิลปะไทย เพื่อนๆจะได้เรียนรู้พร้อมๆกันครับ ต่อไปก็วาดตา ใส่ชั้นตา ครับ วาดคิ้ว ใส่คิ้วครับผมให้สวยงาม ใส่ตาดำแรงเงาตาดำแต่งปากนิดหน่อย ใส่เส้นหน้าผากด้านบนมาถึงจร ลากยาวลงมาเป็นเส้นคางครับต่อไปก็ใส่หู วาดหู ใส่ผมด้านบนและขอบผมใส่คอ และใส่คอด้านหลัง ใส่ติ่งหู ใส่ผมด้านหลังลงมาท้ายทอย ใส่เส้นคอ ใส่สามเส้นกำลังสวยงามครับ เพื่อนๆใส่เส้นไหล่ แล้วก็แต่งปากแต่งตานิดนึง ต่อไปก็แรงเงาผมด้านบน ผมด้านบนจะเป็นลักษณะหนาดำแล้วก็แรงเงาให้เป็นสีดำเข้มๆนิดนึงครับ ได้ครับผม เพื่อความสวยงามและมีมิติ ตกแต่งคิ้วนิดนึงครับ ครับ ต่อไปก็แรงเงาหู แรงเงาผมด้านข้าง ทรงผมนี้จะเป็นทรงมหาดไทย ทรงผมด้านข้างถึงท้ายทอย ลักษณะสั้นติดหนังศีรษะ แรงเงาเป็นสีเทาบางๆครับ สวยงาม เก็บรายละเอียดแรงเงาน้ำหนักให้สวยงามครับเพื่อนๆ มาถึงตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หน้าพระด้านข้างฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์กุ้ง Lobster พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณครับ